คุณแม่คนหนึ่งเนี่ยขอความช่วยเหลือเลยนะคะ เพราะว่าลูกชายค่ะวัยเก้าขวบนะคะ
ครับ
ถูกอดีตสามีกับภรรยาใหม่ของสามีเนี่ยบุกไปที่โรงเรียน แล้วก็ลากตัวเด็กนะคะ ขึ้นรถแล้วก็ขับรถหนีไป ก็กลัวว่าใช่ลูกเนี่ยจะได้รับอันตรายนะคะ
ชิงตัว
แต่ว่าสุดท้ายแม่ลูกเขาเจอกันแล้วค่ะ นี่เป็นวินาทีนะคะที่คุณแม่โผล่เข้ากอดลูกชายวัยเก้าขวบด้วยความดีใจค่ะ หลังจากที่อดีตสามีกับภรรยาใหม่พาลูกชายนะคะ มาเจอแล้วก็พูดคุยเคลียร์ปัญหากันที่โรงพักสภ.คอนสารจังหวัดชัยภูมิ เมื่อวานนี้ค่ะ คุณแม่ออกมาร้องเรียนนะคะ ว่าราวบ่ายโมงครึ่งขณะที่ลูกชายกำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียน
ครับ
จู่ๆแม่เลี้ยงก็คือเมียใหม่สามี บุกขึ้นไปบนอาคารเรียน ลากตัวน้องออกมา แล้วก็ขึ้นรถไป ซึ่งอดีตสามีเป็นคนขับ แล้วก็หนีกันไปเลย ครูที่โรงเรียนที่เห็นเหตุการณ์ห้ามไว้ไม่ทัน ไม่เคยคาดคิดนะคะว่าอยู่ๆจะมีคนกล้าขึ้นมา
ครับ
แล้วลากเด็กออกจากห้องแบบนี้ค่ะ
เหมือนตัวนี้เป็นศึกชิงลูกแล้วนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
คุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าอดีตสามีเป็นคุณครูสอนที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง เป็นโรงเรียนมัธยมที่มีชื่อเสียงในชัยภูมิ แม่เลี้ยงเนี่ยเป็นแม่ค้าอยู่โคราชนะครับ ก่อนหน้านี้น้องเคยโดนแม่เลี้ยงทำร้ายร่างกายนี่คุณแม่อ้างนะคุณผู้ชมนะ แล้วแม่ของน้องเคยพาน้องไปแจ้งความเอาไว้แล้ว ตำรวจอยู่ระหว่างการออกหมายเรียก แต่สุดท้ายตอนนี้น้องก็มาถูกทั้งคู่ ชิงตัวออกจากโรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง แม่ก็เลยร้อนใจคุณผู้ชมฮะ กลัวลูกเนี่ยจะเป็นอันตรายหรือเปล่า ก็เลยไปรีบแจ้งความแล้วก็โพสต์ลงในโซเชียลให้ทุกคนช่วยกันตามหาลูกชายหน่อยนะครับ
ค่ะทีนี้หลังเกิดเหตุนะคะวันนี้พ่อกับแม่เลี้ยงมาพบพนักงานสอบสวนที่สภ.คอนสารมาเจรจาคุยกันกับแม่ของเด็กชายวัยเก้าขวบเบื้องต้นก็คือเอาอย่างนี้เลยให้น้องเลือกเลยว่าจะอยู่กับใครนะคะสรุปเด็กเนี่ยขอเลือกอยู่กับคุณพ่อตามเดิม
ครับ อ้าว
อ่ะทีนี้ก็ต้องดูความตั้งใจความพอใจของน้องด้วยใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
พอผลเป็นแบบนี้คุณแม่ก็ไม่ติดใจนะก็ปล่อยให้คุณพ่อเนี่ยรับลูกกลับไปเลี้ยงได้แต่ก็มีการทำบันทึกข้อตกลงกันต่อหน้าตำรวจด้วยนะคะแล้ววันนี้เอาให้แบบเห็นภาพชัดๆว่ายุติความขัดแย้งหน่อยได้ไหมนะคะก็เลยเห็นสองฝ่ายเนี่ยมีการจับไม้จับมือกันยุติข้อขัดแย้งด้วยนะคะซึ่งคุณพ่อก็ยังชี้แจงเพิ่มเติมว่าตัวเองกับภรรยาใหม่ไม่เคยทุบตีลูกชายตีก็คือแค่สั่งสอนเท่านั้นนะคะและไม่เคยกีดกันขัดขวางถ้าแม่เด็กจะมาเจอลูกแล้วถ้าวันหนึ่งคุณแม่อยากเอาลูกไปเลี้ยงนะขอให้คุณแม่พร้อมก่อนถ้าหางานการที่มั่นคงได้เลี้ยงลูกได้แน่ๆคุณพ่อบอกว่าก็ไม่ได้ขัดขวางอะไรนะคะเอาไปดูบรรยากาศกันค่ะ
ครับ ครับ
อ่าไม่มีการฉุดกระชากลากนะครับผมอยู่ในเหตุการณ์นะครับไม่มีฉุดลากแต่ตอนนี้สรุปแล้วคือตอนนี้นะครับสิ่งต่างๆที่เป็นปัญหาไม่เข้าใจกันอะไรต่างๆเนี่ย คือทางพ่อกับแม่คุยกันแล้วให้เด็กเป็นคนเลือกว่าเด็กจะอยู่ที่ไหน นะครับแล้วเด็กก็เป็นคนตัดสินใจเลือกแล้วว่า อยู่กับพ่อ แล้วคุณแม่ว่าไง
ก็เคารพในการตัดสินใจของ
ของลูกแสดงว่า
ก็เลยตก ตกลงกันว่า ก็จะไปหาน้องไปอะไรก็ให้
ได้นะได้ครับ
ส่วนแม่ของเด็กนะคะก็บอกสั้นๆค่ะบอกว่าเพื่ออนาคตของลูกก็ขอให้ลูกได้ไปอยู่กับพ่อตามข้อตกลงแล้วก็ไม่ขอให้สัมภาษณ์นะคะส่วนคุณยายของเด็กค่ะบอกว่าเธอเลี้ยงหลานมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยเข้าใจทั้งฝั่งพ่อแล้วก็แม่ที่ต่างก็รักลูกไม่แพ้กันอยากให้ทั้งคู่หันหน้าคุยกันดีๆแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้เป็นแม่เข้าพบเยี่ยมลูกชายบ้างค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ความอันคิดของยายก็อยากให้ บองดองกันซะถ้าว่าอยู่น้ำพอก็ให้แม่ไปยามได้ เวลาปิดเทอมหยังก็เอามาได้ เวลาเข้าโรงเรียนก็ให้ไปส่งกัน อยากให้ ปองดองกันมาเท่าไป อันนี้มันรุนแรงทั้งคู่ทั้งนั้นก็ใส่ไล่ทั้งนี้ทั้งพ่อน่ะ อันนี้ทั้งนี้ก็ใส่ไล่กัน มันไม่จบบ่สิ้นนะ
ก็คืออยากให้คุยกันเคลียร์กันที่จบ
อยากให้คุยกันเคลียร์กันลูกที่อยู่น้ำผู้ใดแม่ก็บ่ว่า
สงสาร
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าถามลูกไง
อ่ะ ค่ะ
อันนี้ยังถามลูกนะว่าลูกอยากอยู่กับใครอยากอยู่กับคุณพ่อหรืออยากอยู่กับคุณแม่แล้วก็ทั้งสองฝ่ายก็คือเอาจับมือกันถ้าคุณแม่พร้อมคุณแม่ก็มาเยี่ยมลูกได้ไม่มีปัญหาอันนี้ถ้าคุยกันตั้งแต่ต้นก็จบแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ เนาะเห็นภาพคือสุดท้ายมันก็เป็นครอบครัวอีกแบบหนึ่งที่
ครับ
ค่ะ
มันจำเป็นที่จะต้องแยกกันไปก่อนแต่เดี๋ยวอย่างที่บอกวันหนึ่งคุณแม่มีงานการพร้อมนะคุณพ่อก็ไม่ได้ติดขัดถ้าเกิดว่าจะมารับน้องกลับไปเลี้ยงดูต่อไปนะคะเพราะนั้นให้กำลังใจคุณแม่เยอะๆหน่อยตอนนี้คงจะคิดถึงลูกอยู่ล่ะ
ครับ ครับ ใช
ความเป็นพ่อเป็นแม่ไม่หายไปไหน
่
ใช่
ค่ะ
ถูกต้องครับคุณผู้ชมครับ